สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ผมก็สิว่ามาซ่อมซ่อมตะข่ายครับซ่อมตะข่ายซ่อมแหครับ ที่ว่ามันขาดนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งครับ อันนี้ตะข่ายนี่ผมก็บ่มันก็บ่มีอันขาดหรอกครับ แต่ว่าผมก็สิมาเฮ็ดให้มันขาดแล้วก็เพื่อที่สิสอนที่เพื่อเพื่อที่จะไอ้แนะนำท่านผู้ชมได้ ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็สิได้ ลองเฮ็ดเบิ่งครับ เนี่ยสมมุติว่าเราไปล้อมไก่ไว้บัดนี้ฮอยงูมันมาติดบัดนี้เราได้ตัดตัดตะข่ายออกเนี่ย มันขาดมันหยังเราต้อง เราก็ต้องได้ปะให้มันได้ครับแต่สมมุติว่ามันบ่ขาดดอกแต่ว่าเราเฮ็ดให้มันขาดครับ นี่ครับ นี่ ขาด สมมุติว่ามันขาดแบบแบบใดก็ได้ครับแต่เราก็สิตัดให้มันขาดขาดไปเลยเลย ตัดแบบใดก็ได้ครับ นี่ตะข่ายดีๆแล้วผมก็มาตัดขาดครับ เวลาสิสานนี่เราก็ต้อง สานเนี่ยต้องมีอันทางขึ้นนะครับต้องมีสามทางครับ สามทาง แล้วก็ลงก็ต้องสามทางครับอันนี้ อันนี้ผมเอาเอาตาน้อยก่อนครับเนี่ย อันนี้สามทาง บัดนี้ฝั่งนี้มันมันบ่ได้ครับคันมันขึ้นสามทางแล้วก็ลงสามทางเนี่ยขึ้นกับลงมันสิอยู่ตรงข้ามกันครับอยู่อยู่ด้านบน แล้วก็ ด้านล่างครับมันสิเฮ็ดง่ายครับแบบว่าขึ้นสามแล้วลงสามมันสิง่ายครับเดี๋ยวผมสิตัดออกนะครับเด้อ อันนี้ นี่ นี่มันก็ขาดกันแล้ว วันนี้ฝั่งนี้ก็ขึ้นสามแล้ววันนี้ก็บางนี้มันก็เป็นสามอยู่เฮาก็เฮาก็ตัดออกครับบ่ต้องเอาใกล้ใกล้ใกล้กันเนี่ย นี่ อันนี้ก็ตัดออกครับ นี่ครับนะ อันนี้ขึ้นสาม นี่อันนี้สามแล้วฝั่งนี้ก็เป็นเป็นตาตารับก็ได้มันมันก็บ่เป็นหยัง นี่ก็ตาข้างอันนี้ก็ตาข้าง นี่ครับเนี่ยข้างล่างเนี่ยมันจะมีสามทางอยู่ครับเนี่ย ข้างบนสามข้างล่างสามนี่ลงสิได้อยู่แล้วครับลองเบิ่งครับ ผมสิเอาด้ายสีแดงๆนะครับมาสาน เพื่อมันสิได้ฮู้ว่า ฮอยสานแล้วครับเนี่ยฮอยฮอยซ่อมปกติผมเฮ็ดเองมันก็ต้อง เอาด้ายสีเดียวกันครับ นี่ อันนี้มัดไว้ก่อนครับเนี่ย นี่ครับ อันนี้มัดไว้แบบนี้ นี่ หางมันจากยาวแน่ส่วนมันจากยาวแน่เขาก็ตัดออก นี่ นี่เขาก็ใส่จังซี่ครับเนี่ยสอดตา ตารับมาเลยครับเนี่ยตารับมา ก็ประมาณตรงเดียวกันนะครับเนี่ย นี่มันก็สิตรงกันครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้แล้วครับ แล้วก็สอดรัดไว้ครับ นี่ครับเนี่ย เริ่มจะเริ่มจะเป็นนั่นเดียวกันแล้วครับ วันนี้เขาก็ ใส่ตารับอีกครับ นี่ก็ไล่เบิ้งครับเนี่ยมันว่ามันแนวเดียวกันนะครับเนี่ยประมาณเนี่ย นี่เส้นแนวเดียวกันนี่เขาก็สิเอานี่มาประมาณ ประมาณให้มัน เท่าๆกันนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็ใส่ตาข้างครับเนี่ย เอาได้คนละสีเลยครับเนี่ยมันจะได้มองเห็นชัดครับ ได้มาจากงอแน่ ครับ ครับใกล้สีแล้วแล้วครับนะ ถึงว่าขาดซ้ำได้เราก็สานได้ครับเราก็ต้อง ตัดให้มันถูกครับว่าแต่ขึ้นขึ้นสามทางแล้วก็ลงสามทางครับ มันสิก็สิได้แล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ ใกล้สิแล้วแล้วครับเนี่ย แบบนี้ก็แล้วครับเนี่ย พอสิแล้วนี่เขาก็ใส่เกี่ยวสักสองสองทีครับมันจะได้เพื่อความแน่นครับ นี่ดูแล้วครับ นี่ ท่านผู้ชม นี่ครับประมาณนี้แหละครับ ตามันอาจจะบ่งามมันนี้แต่ว่ามันก็ก็ได้อยู่ครับเนี่ยมันก็เป็นเป็นแถวเดียวกันครับเนี่ย นี่ มันดึงดึงบ่ค่อยตึงครับมันก็เลย มันก็เลย ประมาณนี้ครับ นี่ วันนี้ผมเสียด ลองไหมครับ นี่เอาเอาใกล้ใกล้ๆกันนี่ก็แล้วกัน สมมุติว่า มันขาดเนี่ยครับนะ เอาง่ายๆนี่ครับเนี่ย เอาง่ายๆนี่แหละ นี่ ถ้ามัน เนี่ยครับ มันขาดอยู่เนี่ยอันนี้ขึ้นสามทางครับลงสามทางนี่ก็ได้แล้วครับเนี่ย นี่ก็ได้ ตัดตัดอีกจักหน่อยก็แล้วกันครับซ้ำนี้มันก็สิง่ายอยู่ก็เลยเอาเพิ่มอีกจักหน่อย นี่ แบบนี้ก็ได้ครับขึ้นสาม ตาขึ้นครับแล้วก็ตาตารับครับอันนี้ก็ตารับ มันนี้ก็ขึ้นมาอีกอันนี้ก็ตาลงครับประมาณนี้ครับ นี่แค่นี้ก็ได้แล้วครับเนี่ย เอา ซ้ำนี้ก่อนเบิ่งก่อน วิธีไหม แบบ ตาไหมครับนี่ ปรับกล่องปรับกล่องแป๊บหนึ่ง นี่ครับ นี่ หางมันยาวมันแบบเฉียงๆเขาก็ตัดออกครับ ใส่คัตเตอร์ก็ได้ครับใส่กรรไกรก็ได้แล้วแต่ครับ นี่ครับ ดึงให้มันมาประมาณเดียวกันนี่ละเขาก็ มัดไว้เลยครับนะ ห้อยมัดไว้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วแล้วครับเนี่ย นี่ก็แล้วแล้วครับ ครับ ง่ายๆครับ วันนี้ ผมเช็ดตาใหญ่กว่าเก่าครับท่านผู้ชมก็ลองอันนี้ผมจะเอาตาหมดมู่นี้ออกละ สิ สิตัดให้มัน เอาตามู่นี้ออก นี่ครับ อันนี้เฮ็ดตาใหญ่ขนาดเลยครับเนี่ยตาขนาดใหญ่เลยครับ ถึงว่าตามันสิขาดใหญ่ส่ำใดก็เฮ็ดได้คือเก่าครับว่าตั้งแต่ขอให้เฮามันมีตาขึ้นเนี่ยครับสามทางครับเนี่ย สามทาง มันนี่ตาลงก็ สามทางคือกันครับแต่ว่าว่าตั้งแต่อยู่ข้างบนกับข้างล่างมันอยู่ช่วงใดก็ได้ครับขอให้เป็นข้างล่าง ถ้ามันอยู่คู่กันนี่มันสิเฮ็ดยากครับเฮาต้องเฮ็ดพยายามเฮ็ด เฮ็ดอยู่ตรงข้ามกันกับข้างบนกับข้างล่าง มันจั่งสิมันจั่งสิ ง่ายครับเวลาเอาลงมันสิง่ายครับเนี่ย นี่นี่ อันนี้สามทางอยู่ข้างล่างเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวครับ อันหมู่นี้สิบ่มีอันสามทางนะครับเนี่ยลองลองเบิ่งครับเนี่ย อันนี้อันนี้สามทางตาขึ้นอันนี้ก็ เป็นตารับซื่อนะครับมันมันมันบ่มีสามทางเนี่ย หมู่นี้บ่มีเลยครับเนี่ยหมู่นี้บ่มีอันนี้เป็นตาข้าง ก็บ่มีสามทาง นี่ บ่มีเลยครับ ฝั่งนี้ก็บ่มีเนี่ย นี่ บ่มีเลยครับเนี่ยมันสิมีอยู่เนี่ยครับเนี่ยตาลงสิอยู่ซื่อเนี่ยครับเนี่ย นี่ครับ นี่แหละมาเอามาสานมันกันครับ มาซ่อมเลยครับ อันนี้อาจจะสายแน่เพราะว่ามันตายไงครับ นี่ครับ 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 มันนี้เขาสานตารับ มัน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 สุดพอดีแล้วครับมันนี้เขากับมาใส่ตาข่างครับเนี่ย นี่ตาข่าง นี่ ครับ ครับ เฮาสิสอดขึ้นก็ได้ครับสอดลงก็ได้แล้วแต่เฮาครับคันมันสอดลงจั่งซี้ก็ได้คือเก่า นี่ครับสอดลงก็ได้ ก็แล้วแต่ความถนัดของคน ของแต่ละคนครับ แต่ว่าพยายามเอาไปทางเดียวกันสิดีกว่าครับแบบว่าขึ้นก็ขึ้นไปเลยลงก็ลงไปเลยประมาณเนี่ยมันจั่งสิบ่ไขว้กัน นี่ครับ นี่อันนี้ก็ตาข้างทั้งนี้มันก็สิแคบลงเรื่อยครับเนี่ย แคบลงเรื่อยมันก็สิเป็น เริ่มเป็นรูปเป็นร่างไปแล้วเริ่มสิ นี่ แต่ว่าสังเกตเบิ่งครับเวลาสานเนี่ยอันเฮาอันสานสุดท้ายเนี่ยมันสิเป็นสามอันสุดท้ายที่เฮาวางมือทันทีเนี่ยมันสิเป็นสามขานี่แหละครับ ก็คิดแล้วมันก็ขึ้นกันกันกับอันเริ่มต้นนั่นแหละครับ สามทาง นี่ มันสิบ่บ่ค่อยงามปานใดดอกครับ มันต้องความจริงผมก็ต้องใส่อัน ดึงเหยียบไว้พร้อมครับมันจั่งสิอันตึงนะอันนี้มันก็แบบตั้งไว้มันก็บ่ค่อย บ่ค่อยงามปานใด นี่ก็เฮ็ด ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งครับ นี่ นี่ เฮ็ดไป มันขาดใหญ่ส่ำใด มันสิลักษณะใดตัดมาแบบใดก็ก็สามารถซ่อมได้คือเก่าครับ นี่ครับ ครับ ใกล้แล้วแล้วเหลือน้อยเดียวเดียวนะครับ ความจริงคันมัน คันมันผม ไอ้ตัดอันนี้ออกก็สิได้ครับเนี่ยตาตาลับมันเนี่ยครับมันสิอั่น มันสิบ่มีหนวดครับเนี่ยมันสิบ่มีหนวดอันนี้หนวดหอยที่เราตัดไว้เนี่ย เฮาเฮาใช้มีดคัตเตอร์มาตัดข้างๆนี้ออกได้อยู่แต่ว่า คันมันตัดให้ท่านผู้ชมที่บ่ทันได้ บ่ทันเป็นนี่ก็ย้านไปตัดนี่ขาดก็ก็ช่างมันเถอะครับบ่ต้องตัดแต่ว่าผมสิลอง ลองตัดให้เบิ่ง ตัดมันสิมีอัน มันสิน้อยๆนะครับมันแบบว่าอั่น ว่าสิตัดหนวดมันออกนะมันสิบ่ได้อั่นเกะกะนะ มันจักน้อยๆเนี่ย เอายังบ่ตัดดอกงวดนี้ก็ได้เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ได้เข้าใจก่อนจัง เป็นคลิปหลังค่อยมาตัดให้เบิ่งครับ นี่ครับ นี่ ใกล้แล้วครับใกล้สิมาเสร็จแล้ว นี่ครับ ครับ อันนี้มันสิมันมันสิถึงสามทางแล้วเฮาเฮาบ่ต้องมาใส่นี่เด้อครับเฮาต้องมาบางทีคือเก่าพุ่นล่ะ เอาไว้แต่ใส่ที่หลังอันที่ว่าสามทางนะครับ เนี่ยใกล้แล้ว อันนี้มันต้องดึงตึงดีๆครับมันจั่งสีสานง่ายแต่ว่านี่ผมก็ ใส่แขวนไว้มันก็เลยอยากอยากย่อนๆแหน่ครับมันก็เลย บ่ค่อยงามปานใดดอก นี่ครับ มันนี้ก็สิแล้วเด้อบัดเนี่ยใกล้สิแล้วเด้อบัดเนี่ยเหลือเหลือน้อยเดียวเนี่ย เหลือตารับ สับไปสับมานี่ก็แล้วแล้วนะครับเนี่ย นี่ นี่ครับ ใกล้สิแล้วแล้วครับเนี่ย นี่ครับสุดท้ายก็แล้วแหละครับนะ ก็ประมาณนี้แหละครับคันมันนั่นก็เบิ่งค่อยๆเบิ่งไปครับเดี๋ยวก็เข้าใจดอกครับ เบิ่งวนๆไปจั่งซั้นแหละครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เข้าใจ แล้วแล้วมัน มันอาจสิบ่งามหรอกครับ เพราะว่าผมบ่ได้ตัดหนวดมันออกนะปกตินี่สิตัดหนวดตัดไอ้หมวดหมู่อั่น เศษด้ายเนี่ยออกครับเนี่ยมันก็ตัดได้อยู่ แต่ว่าถึงว่าตัดตอนนี้คนที่เฮ็ดเป็นแล้วก็สิเฮ็ดได้นะแต่ว่าคนบ่ทันเข้าใจก็ย้านย้านมันตัดผิดครับมันมันก็ มันก็มีหม้องตัดอยู่แต่ว่าเราบ่ต้องตัด ตอนคนยังบ่เป็นนี่ก็ยังบ่ฟ้าวตัดดอกครับตัดเอาเฉพาะสานให้มันเข้าใจก่อนครับ นี่ มันก็เป็นรูปลายลายเดียวกันนะครับนะก็ถูกต้องแล้วครับนะ ตามมาจั่งซี้ นี่ มันก็ถูกต้องอยู่ นี่ มาที่นี่ก็ได้ นี่ครับนี่แหละครับ ลองเบิ่งเด้อครับเด้อท่านผู้ชมเด้อครับนะ สานเบิ่งนี่แหละบางเที่ย ตะข่ายเรามันขาดมันหยังเราก็สานไปครับ หรือว่าเราไป ยืมแหชาวบ้านมาบัดนี้เราไปหว่านบัดนี้มันขาด เราก็ต้องสานให้เพิ่นมันได้ครับคันเพิ่นเราซ่อมบ่ได้บางเที่ยเพิ่นก็สิอาจสิจมให้เราเราก็พยายามเบิ่งเอาครับ คันมันคันมันปล่อยให้มันขาดหลายมันต้องเราหว่านไปเท่าใดเราขาดเท่านั้นครับเป็นแหเป็นหยังก็ได้ เราเราพยายามสานไว้บ่ให้มันขาดหลายมันก็สิได้ ก็สิได้ดีครับแหมันเราสิดีครับ คันขาดแล้วมันก็สิเดี๋ยวเพิ่นสิจมให้เรา ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะครับสวัสดีครับ